เหนียวเสียบไปเลยพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ขู่สู่คนนะครับวันนี้มาพ้อกันเลยครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับ เอ้าจะร้อนมาจากไหนนี่
<laughs>
ฮะ
บ่มาจังได๋เว้ยหมูหันมันสิลืมได้แนวมัก <laughs> แนวมักเนาะ
โอ้ แนวเสียบเพิ่นว่าพี่น้องแนวมักครับแนวมัก ยายเพิ่นอยากพี่น้องก็เลย จัดให้เนาะครับเนาะหมูหันมื้อนี้เฮาเป็นฉลองเนาะแม่เนาะ
ฉลองลูกบ่สำบายเนาะ
ฉลองหยังเฮา ห่วย <laughs> ฉลองหยัง
บ่สำบายฮักกะเศร้า เข้าโรงพยาบาลเนาะ
สู่ขวัญพี่น้องสู่ขวัญนะครับฉลองสู่ขวัญแล้วกันก็
เอิ้นขวัญมาให้หาย
เพิ่น ก็หายดีแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ ปกติก็สิกินกับแม่แต่ว่าหลังๆมาบ่ได้กินเพราะว่าเพิ่งหายไข้เนาะครับเนาะก็เลยบ่ได้มากินนำกันเอามื้อนี้ก็ถือว่าเอิ้นขวัญแล้วกันคือหมูตัวใหญ่เถอะ หมูหันกรอบๆได้หมดนี่
หมูหันกรอบๆเลยพี่น้องมึงเคาะมันก็เด้อ
เอาคอๆเบิ่งแม่ดูมันกรอบดีบ่เจ้า
โอ้ยกรอบอีหลี
พูดน่ะ
เอ้ยพุ่นน่ะ
พูดน่ะเฮ้ย
เอ้ยกรอบขนาดพี่น้อง
กรอบของแท้บ่บัดนี้
มาฉลองหายไข้หายป่วย
นี่
ก็บ่ได้ไปไสดอกอยู่นี่ล่ะอยู่นำกันนี่ล่ะแต่ว่า
<laughs>
ลูกข้านอนโรงพยาบาลเนาะก็เลยบ่ได้กินนำกัน
เอาวันนี้ก็จัดให้ใหญ่เลยแม่ก็เพิ่นก็ว่าอยากหมูหันพี่น้องก็เลยจัดให้ตามคำขอเลย
แนวมักเนาะ
เอาแม่ จัดเลยแม่เนาะ มีหยังสิบอกกับพี่น้องบ่ได้พ้อกันดนแหละ คิดฮอดพี่น้องอยู่บ่นี่
โอ้ยคิดฮอดพี่น้องหลายหลาย จังใดกะอย่าลืมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์คือเก่าหั่นละ
<laughs>
เฮ็ดจังได๋บ่เห็นกันเหิงแหละเนาะ
โอ้
ข้าลูกหลานดำไห้ดำหน้ากับนี่แล้วก็ ลูกผัดป่วยก็เลยอยู่นี่ละอยู่น้ำลูกน้ำหลานคือเก่านี่ละบ่ได้ไปไสดอก
เอาโอ้กรอบอีหลีแม่ กรอบอีหลีด้วย
บาดนี้ก็เลยว่าเอ้ย จะกินหมูหัน
กรอบอีหลีเด้อพี่น้องเนาะเนาะ
ลูกก็เลยจัดให้ ฉลองหายไข้หายป่วยเลยล่ะพี่น้อง
ฉลองมัน <laughs> ฉลองกันไป
บ่เป็นหยัง
อ้าวขออันเก่าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เก่าเนาะ อู้แม่คือกรอบแท้แม่
แม่นโอ้ยกรอบดีคักว่ะ
แม่จะกินแม่กินเนื้ออันบ่
กินหนัวแหละ
เอาลองกรอบๆนะ
ตอนนั้นนี่ก็เฮ็ดให้นี่เด้อจังหน่อยนี่เด้อ
เดี๋ยวจะตัดตอนไหน ลองมันกรอบๆให้พี่น้องเบิ่งดู
แขวก็บ่ค่อยดีคือเก่าแล้วพี่น้อง
กินแก้วก็แซ่บๆได้แก้วเพิ่น
โอ้ จังใดก็ได้
โอ้พี่น้อง บอนว่าได้พี่น้องกรอบๆเด้พี่น้อง
กรอบอีหลีคน
เอากินก่อนได้แม่นี่ห่วย
โอ้ย สดแจ่วคนพี่น้อง
<laughs> สดแจ่วแล้ว
จังใดก็ได้คือเป็นตาแซ่บพะโล้แจ่วก็ได้โอ้ย พุ่นเอา โอ้ยสดได้เด้อพี่น้องจังใดก็ได้ บ่สดหลายดอกสิเผ็ดพอด
เป็นยังไง
โอ้ย มันก็สุดยอดคือใบอ่อนเลยเนี่ย
<laughs> สุดยอดคือใบอ่อนบ่
โอ้ยพี่น้องมามามากินน้ำกัน โอ้ยอุ้ยลืมเอาเขาให้เบิ่ง
แกฮะ
เขาก็มี
<laughs>
ฮ้อนๆเลยพี่น้อง เต็มติ๊บ นี่เฮาบ่พอกันโดนเลยได้พี่น้องมาเด้อกินน้ำกันเด้อ
เอามือลุยได้ไหมเนาะ โอ้กรอบ กรอบของแท้อันนี้เหนียวได้ไหมเนาะ
โอ้ย
เจ้ากินเนื้อขอยจะกินหนังได้ไหมเนาะ
โอ้ กรอบๆ
<laughs> พูดแต่ว่าหนังกรอบเด้ยำได้อยู่ดอก
โอ้ยได้อีกแล้วเว้ยกินก่อนหนังกรอบ
แจวพี่น้องเด้อแจวกับโอ้คนละถ้วยเด้อ นะโอ้ยแจวหวานขนาดหวานเปรี้ยวๆเสียบ
เอ้ยกรอบไปกินได้อยู่เว้ย ทำได้เว้ย กรอบค่ะกรอบแน่ คุณเอ้ย
แซ่บของแท้ได้ไหมเนาะ
โอ้ยสุดยอดคือใบอ่อนเลยพี่น้อง
<laughs> อันนี้ได้ทุนมาพร้อมเนี่ย ต้นทุนมันปลูกอยู่หลังบ้านพี่น้อง
สมใจปรารถนาพี่น้อง
<laughs> สุดยอดเลย
มากรอบแท้หำ กรอบดีดี
เหนียวเสียบไปเลยพี่น้อง
บ่กินเถิงเลยพี่น้องพอๆกัน
นำได้อยู่บ่เจ้ามันกรอบ
ได้
กรอบร้อนกรอบดี มันใหม่พี่น้องอ่อนๆนี่เนี่ย ขนาดอ่อนๆใหม่ๆมันสิกรอบกรอบนะแม่เนาะ
ได้ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาพอกันอีกล่ะ นะโอ้ย บ่ได้กินแซ่บๆเหิง
ฉลองเอิ้น ขวัญเพิ่นว่าพี่น้อง มีบ่เนี่ยนี่
เอื้อนควันลูกมาอยู่น้ำพ่อน้ำแม่
<laughs>
อยู่น้ำแม่
เหนื่อยไหม มัน บัง แก้วเหรอเจ้า
เอากรอบกระแซ่บเลย ลุยสองมือได้พี่น้อง
เอาลุยเลย บ่ลุยมันสิบ่ต้องลุยปะนะ โอ้โหเสียบแต่ว่าเนาะ โอ้ยำกรอบๆเพื่อกันไว้ใหญ่นะ
<laughs>
<laughs>
ว่า
นั่น กรอบหลาย
กรอบไว้ใช่ไหม
ตัวนี้ กรอบของแท้เลยไปน้องหนังหมูกรอบเลย
น่ะ กรอบๆเปื่อยๆเนาะหมูอ่อนเนาะ
รอบนี้กรอบเปื่อย มันสดมันยังห่อน
กรอบๆมันหอม
เสียบอยู่เลย
เอาเขากลับก็น่าจะค่ำ หิวเขาเลยว่ะ
ขอน้ำบ่นะมันจงบ่แสบท้อง
แม่
ผักกับบ่มีหยังหลายพี่น้องนี่บักแตงครับ ผักกรอบๆนั่นแหละ
แล้วก็สุดยอด ลุยเอาเต็มที่เลย
เต็มที่เนาะ
พอๆกันนานๆ ขึ้นหอด FC หลาย ขึ้นหอดพี่น้องเฮา
เดี๋ยวเขาจะพี่น้องว่าอ้าวยายหลอนมาแล้ว
มาเรื่อยไปเลย
มาแล้วครับมาแล้ว
ตัวจริงเสียงจริงเด้อบัดนี้พี่น้อง
กรอบเลยอยู่
โอ้ย
กรอบไปเบิดเลย กรอบไปรีพี่น้องเด้อ หัวกับกรอบได้บัดนี้
ทอดพี่น้องขนาด คิดว่าอยู่จักไฟสิจมน้ำไผ่ละ
สู้ขวัญเพิ่นบ่ เอิ้นขวัญเพิ่นบ่กินหนูตัวใหญ่แต่ว่าเนาะ
ฉลองไป ดีใจหายป่วย ตอนป่วยกันน่าเศร้าแล้ว นอนก็บ่หลับ น้องเอ้ย
เรียนหนักแม่นเนี่ย
แบบบ่เห็นหน้ากันเลยเขาโรงพยาบาลก็ได้
ก็บ่ไปเยี่ยมเด้เนาะ
เขาบ่ให้ไปใกล้เด้
แม่นครับ
ผู้เฒ่าอายุ60ปีขึ้นเพิ่นบ่ให้ใกล้เด้ ให้ฉีดวัคซีนอย่างเดียว
ส่งแข็ง
เอาบ่น้ำ
บ่ว่าไง ข้าแล้วกินอะไรพี่น้องบ่เบาแข็งได้แบบ
ขอบคุณครับ
กรอบไปอยู่ป่ะ นะ โอ้กรอบไปอยู่ได้พี่น้องนะเพราะมันเบาเพื่อนเน็ตเอาเนี่ย กินนั่งซ้ำหน่อยก่อน
ขอบคุณเส้น
กรอบดีเด้
ปอกปอก จวดจวด
กรอบคนแล้วเนาะ
ครับ แซ่บครับ
สุดยอดคือใบอ่อนคือยาหลอนบานพี่น้องเอ้ย
แม่ นี่บอกคือใบอ่อนฮะ
ยังมันเลย นี่กรอบเลย หมูกับมันวะ
หมูกับหมูหน่อยพอดีกินเนาะ กินฮอดพี่น้องว่าซั่นบ่ได้กินข้าว
วินาเห็นตาวะ
บ่เห็นหน้าเห็นตากันโลด โตก็บ่แซ่บหมูก็บ่แซ่บคือกันแหละ
กรอบนะ หมกแตงอ่ะ
เป็นคำบักใหญ่ เห็นหมอคุยนำจังมีแฮง
มันเป็นหยังหรอก ดีแล้ว แซ่บพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันนะครับเด้อ เอาไหมนี่ พอแล้วอิ่มแล้ว กินมากขึ้นแน่นท้อง เนาะแซ่บเลยเนาะ
อืม
กรอบดีเว้ย
ไม่กรอบเลย
กรอบไปเพิ่ม ต้องแก้ให้ ใหญ่อันนึงครับ อันนึงครับกรอบพอเนาะ
กรอบดีครับ แซ่บขนาดพี่น้อง
รอบนี้บ่ผิดหวังรอบนี้ เอานะ ตรงนู้นมันกรอบดีบ่
หมูก็คือพอดีพอกินแต่หมูก็ได้
มักกินแต่หนังมันแล้วมันกรอบ
แม่น เวลาเนื้อมันยำบ่ขาดครับ
เนื้อมันยำซาพอ มันนะโอ้ใหญ่
ยำกรอบยังไม่ได้ ยำก็บ่กรอบบ่ขาดครับ
ข้าวหอนๆเลย เสื้อข้าวเหนียวลงมาเนี่ย แซ่บของแท้พี่น้องเอ้ย
<laughs> แซ่บของแท้
ต้องแซ่บเพื่อเรา
สุดยอดคือใบอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บอีหลี แซ่บของแท้
ก้อยผม อิ่มมา อิ่มกินเลยเด้อถ่าเดี๋ยวถ่าอิ่มมา
เฮ้ยอิ่มเกินแล้วเฮาก็ได้ กินจนอิ่มเลย
มันกรอบมันแบบว่า กินเข้าไปมันแซ่บมีความสุขเลยเนาะ มันได้ดังใจพี่น้องมันกรอบนะ มันก็เลยเวลาเรากินมันจะเป็นแบบ มีความสุขในการกิน
แล้วยังก็เอิ่มอิ่มแล้ว พอละ
จำไปก่อน
กรอบดีขนาดเว้ย
นี่มันเนาะ
เอาอีกคนเด้อคำหนึ่งอย่าเผา เผาอิ่ม สลองพี่น้องมันบ่เห็นหน้ากันดน
ให้บอกคนมา มันบกรอบเออน่ะ อ๋อ นี่บกรอบ
บ่ยำหลาย
เอาหน่อยเบิ่งดู กินหลายๆมันได้น่ะลองเบิ่ง อิ่มเนาะ มัน นี่เนาะแม่
อิ่ม
ซ้ำเนาะ
พอ
เดี๋ยวเราไปกินแรงอีกทีนึงเขาไปกินเหรียญเฮาเนาะ ยังอยู่ ก็ ยังอยู่เครื่องโตกับพี่น้อง เบิดไปเครื่องตัวกับยายนะครับแต่ว่ากรอบของแท้นะครับเด้อหมูหันเขมราชนะครับก็ขอบคุณทั้ง หมูหันเขมราชเด้อจัดสรรให้นะครับเนาะบอกว่าจัดให้กรอบกรอบอีหลีพี่น้องโอ้ดีใจแห้งนะครับได้ตามความสมหวังเลย ก็ อิ่ม มื้อนี้นะครับเอาซ้ำนี่ก่อน ก็จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคน ที่ให้เกียรติติดตามรับชม ช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะมื้อนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการฉลองแล้วกันนะครับเนาะฉลองน้อยๆนะครับก็บ่ได้พ้อกันดนกับยายหลอนนะครับก็ถือว่าเป็นการฉลองเอิ้นขวัญแล้วกันเนาะก็ผมก็หายดีแล้วนะครับจะได้ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้ความห่วงใยมาตลอดนะครับกับกำลังใจดีนะครับได้กำลังใจมาจากพี่น้องแล้วก็เลยหายขาดเลยพี่น้องนะครับจะได้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเด้อจะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับเด้อนะครับ เอากะ คลิปนี้เดี๋ยวซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวคุยกับยายก่อนยายคุยกับพี่น้องกันจะเข้าเด้อ
ขอบคุณพี่น้องเด้อสิท่วมห่วงใยลูกหลาน คือว่าบ่สำบายป่วย ตอนนี้ก็ต่อไปนี้ก็ให้ อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์คือเก่าเฮานั่นล่ะ
ครับ
จังได๋ก็ทั้งนี้ก็ขึ้นฮอดขึ้นฮอดเฮ็ดจังได มันมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะพี่น้องของธรรมดา ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เป็นห่วงเป็นใยกดไลค์กดแชร์
ครับ เอา ครับกะ เอาซ้ำหน่อยเนาะ
แมน
เอากะฝากคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe หรือกดติดตามนะพี่น้องจะได้กับฝากน้ำแน่ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับเด้อเดี๋ยวก็พ้อกันพี่น้องมานี่พ้อกันตลอดเลยครับยายหลอนนะผมก็ยายหลอนนะครับก็ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อแรกนะครับจะได้กินตั้งแต่ยายหลอนมาเป็นประมาณอาทิตย์หนึงแล้วพี่น้องก็ถามหาหลาย บ่ต้องถามหาแล้วมื้อนี้พ้อแล้วพี่น้องเนาะก็
พอแล้วอยู่
ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนที่เขามารับชมแล้วก็มาติดตามตลอดนะครับเอากะ ทางฮ่องป่งกับยายหลอนกะขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอำเภอเหตุการณ์เหตุงานสู่การสู่งานนะครับเด้อจะได้กรักษาสุขภาพด้วยกันนะครับก็ช่วงนี้ก็โควิดเนาะก็ ระมัดระวังแล้วกันพี่น้องใส่แมสนะครับเอากะ
แมน
คลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ